ค่ะกลับมาคุยกับท่านอาจารย์กันต่อนะคะอาจารย์ก็นอกจากจะดูแลเรื่องฝ่ายการตลาดแล้วนะคะของโครงการหลวงท่านก็ยังเป็นนักวิจัยเองด้วยโดยเฉพาะเป็นอะไรนะคะไม้ผล
ครับผม ทางด้านไม้ผลขนาดเล็ก
ไม้ผลขนาดเล็กเขาก็จะมีแบ่งกันไป
ครับผม
ซึ่งไม้ผลขนาดเล็กวันนี้ที่อาจารย์เป็นคนที่โอ้โหดูแลอย่างดีที่สุดก็คือสตรอเบอรี่หลากหลายพันธุ์ด้วยกันพันธุ์ที่เราคุ้นเคยก็คือพันธุ์แปด
ครับ สตรอเบอรี่ครับ พระราชทาน แปดสิบ
แปดสิบ
ซึ่งอยู่ด้านขวาเนี่ยครับ
ตั้งแต่ปีไหนนะฮะอาจารย์นะ
ค่ะ
อันนี้ตั้งแต่หก หกปีที่แล้วครับ
เออเราซื้อ
อืม
ที่ที่ว่าเริ่มส่งเสริมให้กับชาวบ้านนะครับ
กันกินกันบ่อยๆเลยนะฮะ
ค่ะพันธุ์พระราชทานแปดสิบจริงๆแล้วคุณสมบัติคือลูกจะเล็กหน่อยใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่ามันหวานนะคะ
เอ่อ หวาน หวานนำครับ
หวานหวานนำ
หวานนำ แต่แต่ไม่มีกลิ่นหอมอันนี้พระราชทาน
แม้ว่าจะ มาบางบาง
เนี่ย
บางลูกจะจะเป็นสี
แปดสิบ
อืม
ขาวๆก็ยังหวานนะคะ
หวานครับ
นี่อ่า
นะ
นะคะ
นี่คุณผู้ชมดู
ครับเก็บประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หวานแล้วก็ยังหวานอยู่
ครับเนี่ยนะฮะที่กล้องจับเนี่ยพระพันพระราชทานแปดสิบทีนี้ผมจะเทียบให้ดูสี
นะครับ ครับ
ถ้าเราไม่คุ้นเราก็แยกไม่ออกแต่ว่าพอเราได้กลิ่นคุณจะรู้เลยว่าไม่เหมือนกันเพราะว่าพันธุ์พระราชทานแปดสิบแปด
แปดสิบแปด ครับผม
อันนี้นะฮะขวามือผมเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะอันนี้คือแปดสิบแปดเนี่ยที่ผมเขย่ากล่องอยู่เนี่ยนะฮะคือแปดสิบแปดคุณดูสีนะฮะโอ้โหนี่นะครับนี่ขวามือเนี่ยที่ผมเขย่าอยู่เนี่ยคือพระราชทานแปดสิบแปดเป็นพันธุ์ใหม่ซึ่งกลิ่นเขาหอมจริงๆ
ครับ ครับ
ขนาดปิดฝาเนี่ยกลิ่นยังออกเลย
ครับ
รสชาติก็จะหวานกว่า
หวานกว่าหวาน
พันธุ์พระราชทานแปดสิบ
ครับ
ส่วนไซส์อาจารย์ไซส์ขนาดนี่พอๆกันหรือยังไงฮะ
ไซส์ไซส์นี่เอ่อพอๆกันฮะ แต่ว่า เอ่อ พระราชทาน แปดสิบ จะมีแนวโน้มใหญ่กว่าเล็กน้อย
อ๋อถ้าเต็มที่เขาอยากอันนี้คือแปด
นะครับ แปดสิบแปด
แปดสิบแปดขวามือผมนะฮะอันนี้แปดสิบแปดซ้ายมือที่ผมเขย่าเนี่ยคือแปดสิบ
ครับ แต่แต่ ครับ
ต่างกันตรงที่คือต้องผมบอกงี้ก่อนว่าเดี๋ยวประชาชนไปแล้วเรื่องหนึ่งก็ต้องระวังว่าโดนหลอกเนี่ยแปดสิบแปดมาแล้ว
ครับผม ครับ
วิธีสังเกต
ก็พระราชทาน แปดสิบแปด เนี่ยนะครับ ลักษณะใบเนี่ยเขาจะห่อนิดหนึ่งตรงกลาง
อืม
ครับ
นะครับ จะเห็นว่าลักษณะ
ต้องระวังว่าโดนหลอกเนี่ยแปดสิบแปดมาแล้ว
ครับผม ครับ
วิธีสังเกต
ก็พระราชทาน แปดสิบแปด เนี่ยนะครับ ลักษณะใบเนี่ยเขาจะห่อนิดหนึ่งตรงกลาง
อืม
ครับ
นะครับ จะเห็นว่าลักษณะใบห่อ เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกลงมาเนี่ยน้ำจะไม่ขังในใบ ใบจะ
อืมค่ะ
ต้นต้น
ไม่กางออกต้นต้นด้านนี้ครับ
อาจารย์หมายถึงต้นเขานะฮะ
ต้นซ้ายมือนะครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวอ่าพูดไหนๆพูดก็พูดเลยคุณผู้ชมอยู่ดูรายการพี่เป็นพี่น้องเกษตรกรปลูกพืชถ้ามีใครมาบอกว่าเนี่ยได้รับกิ่งพันธุ์มาเป็นพันธุ์พระราชทานแปดสิบแปด
ครับ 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 ครับ
เอ๊ะแล้วมันจริงหรือเปล่าเนี่ยโดนหลอกเปล่าวิธีดูอาจารย์บอกหนึ่งใบเขาจะห่อ
ครับ ใบจะห่อ แล้วก็ใบเนี่ยจะหนากว่าพระราชทาน แปดสิบ
ใบห่อและหนาและไซส์ใบล่ะอาจารย์ฮะ
นะครับ ไซส์ใบจะพอๆกันนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ช่อดอกเนี่ยเขาจะตั้งขึ้น
ช่อดอกคือคือ
ช่อดอกเวลาออกดอกมาเขาจะตั้งขึ้น
คือข้างบนเนี่ยนะฮะโทษนะฮะ
นะครับตั้งขึ้นแล้วก็ดึงดูดแมลงเข้ามาผสม
เนี่ยนะฮะ
อืมค่ะ
เกสรได้ง่าย
แล้วแล้วถ้าเดิมอ่ะแปดสิบเนี่ยเขายังไงฮะ
นะครับแปดศูนย์ส่วนใหญ่จะ จะโน้มลงครับ
อ๋อแปดสิบจะโน้ม
แปดศูนย์ก็คือตรง
จะโน้มลงครับ
ลง
เพราะว่าก้านช่อดอกเขายาวแต่อ่อนกว่า
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
แต่อันนี้จะตั้งขึ้น
อืมค่ะ
จะส่วนใหญ่จะตั้งขึ้น
เดี๋ยวนะฮะอันนี้ขวามือคืออะไรฮะ
ขวามือคือ แปดสิบ ครับ ซ้ายมือคือ
อืม
แปดสิบแปด
อ๋ออ่าอ่านี่ต่างกัน
เห็นความต่างชัดเจนค่ะ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่า
นะครับ แล้วก็ผลเนี่ย
ใบจะใหญ่แล้วก็
เอ่อพระราชทาน
ค่ะ
แปดสิบแปด เนี่ยก็จะหอม
หอมกว่า
แล้วรสชาติในหวานอมเปรี้ยว ซึ่ง
อ่า
อ่า
ตรงกับ เอ่อ สตรอเบอรี่ต่างประเทศซึ่งเขาต้องการลักษณะหวานอมเปรี้ยวไม่ไม่ต้องการหวานนำมาก
หวานอมเปรี้ยว
อืมอย่างอย่าง
นะครับ
อ๋อ
ของเกาหลีมันจะทานปุ๊บหอมเลยแต่ลูกเขาจะใหญ่มากเลยนะคะหอมอันนั้นหอมหมดคราวนี้แต่สิ่งหนึ่งก็คือตอนนี้แปดสิบแปดเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกสู่ท้องตลาดใดๆทั้งสิ้น
ครับผม ครับ ครับ ยังยังไม่ได้ออกสู่ท้องตลาดครับก็เป็นนี้ทดลองตลาดอยู่แล้วก็ทดลองเรื่องการขนส่งนะครับเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเราปลูกอยู่ในปริมาณจำกัดที่พื้นดอยอ่างขางที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
นะครับก็คาดว่าอีกปีสองปีถึงจะกระจายให้กับชาวบ้าน
หมายถึงว่าตอนนี้มีผลผลิตสตรอเบอรี่พันแปดสิบแปดวางจำหน่ายที่
มีเล็กน้อย
ร้านโครงการหลวง
มีร้านโครงการหลวงที่เราที่เรามีบ้างครับ
บ้าง
อืม
เพราะว่าปีนี้เนี่ยก็พอดีมาเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องของฝนตก
คน
ช่วงปีใหม่ทำให้ช่อดอกเนี่ยเสียหายเยอะเราก็ตัดช่อดอกทิ้งเพราะว่าของ
อืมค่ะ
อ๋อ
เราเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้
อืมธรรมชาติเนาะ
สารในการ
ครับ
กำจัดเชื้อราพวกนี้นะครับ
ครับ
นะครับ
ฉะนั้นก็ตอนนี้ถ้าใครบอกว่ามีพันธุ์พระราชทาน แปดสิบแปด ดูดีๆเพราะว่า
ครับ
เขามีไม่เยอะ
ครับเรายัง
ส่วนใหญ่อยู่เชียงใหม่หรือกรุงเทพมาด้วยฮะ
เรายังไม่ได้ส่งเสริมเลยถ้าเป็นต้นนะครับแล้วก็สายพันธุ์หรือผลเนี่ยก็ยังอยู่ในวงจำกัดอยู่
ฮะ อยู่ใน
อืม
ในร้านโครงการหลวงอยู่
ในร้านโครงการหลวงอยู่
ก็สรุปว่าต้นเนี่ยยังไม่ได้เผยแพร่ยังไม่มี
ยังยังไม่ได้เผย
เออ
การไปที่ไหน
แพร่เลย
แล้วผลิตภัณฑ์ก็ยังไม่มาจำหน่าย
เลยถ้าแต่ถ้าคุณเห็นซื้อไม่มีมีมีบ้างอาจารย์บอกมี
ครับผม
ในใน
บ้าง
มีบ้างมีบ้างที่
กรุงเทพ
มีบ้างเฉพาะเป็นเป็นผลใช่ไหมคะโครงการหลวง
ร้านโครงการหลวง ครับเป็นผลนะครับ
นิดหน่อย
บาง
นิดหน่อยครับที่เราจะ
นิดหน่อยเพราะฉะนั้น
ซึ่งใกล้หมดยัง
ทำการทดลองตลาดอยู่
ตอนนี้ใกล้หมดยังสตรอเบอรี่
ยังครับก็อาจจะถึงกลางเดือนหน้า
แล้วแปดสิบ
อ๋อ
เพราะว่าผล
แล้วฮะอาจารย์
แปดสิบนี่มีตลอดนะครับตอนนี้ผลผลิตเป็นช่วงฤดูกาลของเขาพอดี
กำลังออก
กำลังออกเลยตอนนี้เยอะมาก
จะหมดเดือนไหนอาจารย์ฮะหมด
ก็ประมาณปลายเดือนมีนาคม
อืม
อ๋อปลาย
นะครับต้นต้นเดือน
อาจารย์
มีนาคม
เมษายนครับ
อาจารย์ขาแล้วแล้วแปดสิบแปดเมื่อไหร่ยังยังมีโอกาสที่จะกระจายไปสู่
ครับ มีครับเพราะว่าอันนี้ก็คิดว่าเเราจะเริ่มขยายต้นไหลให้มากขึ้นให้เป็นแสนๆต้นในปีหน้า
อืม ค่ะ
แล้วก็ทดลองในพื้นที่ของโครงการหลวงและหลังจากนั้นเนี่ยจะทดลองสู่ตลาดพรีเมียมเกรดซึ่งจะไปแข่งขันกับทางพันธุ์ต่างประเทศที่วางขายในปัจจุบันเพื่อลดการนำเข้าสตรอเบอรี่ที่เป็นพรีเมียมเกรดนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจารย์คะเมื่อปลายปีช่วงกลางเดือนธันวาคม
ครับ
รายการบ่ายนี้มีคำตอบได้ไปสัญจรที่จังหวัดเชียงรายนะคะก็ได้ไปเห็นผลเคปกูสเบอรี่
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งตอนนี้ในห้องส่งก็มีอยู่ด้วยนะคะแล้วก็จะมีการเขาจะมีการคัดแยกแล้วก็มีการนำเคปกูสเบอรี่ตอนนี้มีการแปรรูป
ก็มีอยู่ฮะ ครับ
แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ